10 วิธีเลิกบุหรี่ด้วยตนเอง 3 หา 7 ไม่ โดย มูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ 1 หาที่ปรึกษา ขอคำปรึกษาจากคนที่คุณรู้จักที่สามารถเลิกสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าได้สำเร็จมาแล้ว หรือโทรขอคำแนะนำเลิกบุหรี่ โทรศัพท์ 1600 2 หากำลังใจจังหวัด บอกให้คนใกล้ชิดทราบ ตั้งใจเลิกสูบบุหรี่ เพราะกำลังใจจากคนรอบข้าง จะช่วยให้คุณมีความพยายามที่จะเลิกสูบบุหรี่ได้ 3 หาเป้าหมาย ควรวางแผนการปฏิบัติตัว กำหนดวันที่จะลงมือเลิกบุหรี่ เลือกวันสำคัญต่างๆของครอบครัว เช่น วันเกิดตัวเอง 4 ไม่รอช้า ควรเตรียมตัวให้พร้อม ทิ้งอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ให้หมด เตรียมผลไม้รสเปรี้ยวหรือของขบเคี้ยว ช่วยลดความอยาก รวมทั้งปรับเปลี่ยนกิจกรรม 5 ไม่หวั่นไหว ควรตื่นนอน ด้วยความสดชื่น คุณกำลังทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองและคนใกล้ชิด ปรับเปลี่ยนอิริยาบถ ใกล้ชิดกับคนที่ไม่สูบบุหรี่ 6 ไม่กระตัวนาง ระหว่างนี้ขอให้คุณหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่จะทำให้คุณอยากสูบบุหรี่ เช่น ถ้าเคยดื่มกาแฟ หรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
7 ไม่หมกมุ่นเมื่อรู้สึกเครียดให้หยุดพักสมองสักครู่คลายเครียดโดยการพูดคุยกับคนอื่นๆ หรือหาหนังสือขำขันมาไว้อ่านบ้างก็ได้มีคนไม่สูบบุหรี่อีกมากที่คลายเครียดได้โดยไม่ต้องสูบบุหรี่
8 ไม่นิ่งเฉย ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ 15-20 นาที เป็นการควบคุมน้ำหนัก สมองปลอดโปร่ง หัวใจและปอดดีขึ้น 9 ไม่ท้าทาย การลองสูบบุหรี่ เพียงครั้งเดียว หมายถึงการหวนคืนไปสู่ความเคยชินเก่าๆอีก 10 ไม่ท้อแท้ หากกลับไปสูบอีก ไม่ได้หมายถึง คุณเป็นคนล้มเหลวอย่างน้อย คุณได้เรียนรู้ที่จะปรับปรุงตัวเองในคราวต่อไป เป็นบทเรียนของการต่อสู้ครั้งใหญ่ เพื่อเอาชนะให้ได้ เพื่อสุขภาพของตัวเองและคนที่คุณรัก คุณทำได้